173 กับ 170 ครับลงตัวที่ 55 กิโลกรัม
ซ้ายตลอด เกี่ยวไว้
มา อย่างเกร็งๆกันอยู่ครับโดยเฉพาะสายฟ้า จาด้านี่มาแบบรัด
มีแข้งยาวๆมาตลอดครับจาด้าเคทลี่ บุกเข้าใส่แล้วครับตอนนี้ครับจาด้าโอ้โหต่อยลำตัวเอาอย่างไงครับมีอาการครับโอ้โห
อ้าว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 
ยังไงครับนิ่งไปแล้วครับสายฟ้า
โอ้โห
ช่วงปลายยกแรก
โอ้ ก่อนจุกก่อนไปก่อนทำท่าจะไปครับตัวแข็งแล้วครับมาดูครับ
ต้องประคองตัวให้ผ่านยกแรกก่อนนะครับ
ครับเริ่มฟื้นแล้ว นี่ครับใจดีไม่ได้ครับบนเวที
เปิดเกมเดินชนเลยครับสายฟ้าครับ ไปมัวลีลีรอนี่ไม่ได้ครับแต่ชนจะชนก็บูก็บู แม่แต่ว่าจาด้าก็สนองให้เลยครับเดินเข้ามาก็ อาวุธออกมาไม่ยั้งเหมือนกันครับใบหน้าลำตัว
เกียร์แล้วครับ ต้องมากระตุ้นครับ
โอ
มันเกิดอะไรขึ้นยกที่ผ่านมายกนี้วงในแล้ว
้ ย
แปลกครับนักมวยไทยนี่ต้องโดนก่อนครับ
พยายามหาคอครับเพื่อคว้ามาตีครับ สายฟ้า แม่จะมียุบหรือเปล่าครับจาด้าเคทลี่เจอเข่าไปเยอะๆโอ้ดูลูกบิดมายังไงครับลากมาตีโอ้โหอยู่หน้า เดินหน้าเข้าไปครับขวาคอมา โอ้โหเสียบเข่าเข้าไปครับเต็มๆ
สับเท้าเร็วครับเติมหมัดเข้าไปก่อนเบิกร่องนำทางแล้วคีบครับ
สายฟ้าส.สุภารัตน์ครับยกกาดสูงๆครับเพื่อไปคว้าคอของจาด้าตี แต่จาด้าสู้ครับแรงต้นน้ำยังดีครับยังมีเข่าสวนสายฟ้าเหมือนกัน ซ้อมมาดีนะครับ ฟิตซ้อมเกินร้อย หัวจิตหัวใจใช้ได้อยู่แล้วครับ สายฟ้า ตบฮุกซ้ายแล้ววนออกมาครับจาด้าเคทลี่
เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่เลยครับนี่ครับโอ้โห
ช้ากันเลยครับ
นี่ครับพอจับพอคว้าได้ก็ ดีว่าติดท่อนแขนครับลูกหมุนของจาด้า
นี่ครับแลกเข่ากันอุตลุดเลยครับคู่นี้ แม่ต่อยได้น่ารักน่าชังทั้งคู่ครับเรื่องของการออกอาวุธ นี่โดนหมัดขวาเหมือนกันครับ
Gentlemen, please give a huge round of applause for our winner from the red corner.
และเป็นสาวจากพะเยาครับสายฟ้าส.สุภารัตน์ครับ เอาชนะคะแนนจาด้าเคทลี่จากออสเตรเลียไปได้ครับ